นะครับ ก็สวัสดีครับผมเอกธนัทผลบุญกิจนะครับก็ดีใจมากที่ได้ขึ้นเวทีวันนี้แล้วก็สังเกตรูปตัวเองรู้สึกว่า
หล่อมาก
หล่อไหม
หล่อมาก
ก็หล่อไม่ใช่เล่นเหมือนกัน นะครับไม่ได้ขึ้นเวทีแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับเขาบอกว่ามีคำพูดบอกว่า คนเราเนี่ยโชคดีสองครั้งในชีวิต ครั้งแรกคือ ได้เจอโรงเรียนดีๆนะครับ ครั้งที่สองคือ ได้เจ้านายดี นะครับวันนี้ต้องขอบคุณเจ้านายทั้งสองท่านของผมนะครับนายแพทย์สิทธวีเขตชวนันท์แล้วก็อาจารย์นพกิจที่เทพจิตขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ เจอเจ้านายดีก็เปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับ กดไม่ไปไปไหมครับ หรือผมกดผิด โทษทีอ่านว่าอะไรครับ ไอ้บ้านนอก
ไอ้บ้านนอก
ผมเองเป็นคนต่างจังหวัดอยู่จันทบุรีนะครับเขาเรียกบ้านนอกไหม
นอกนอก
ถึงจะบ้านนอกแต่มีความทะเยอทะยานสูง อยากประสบความสำเร็จ อยากร่ำรวย อยากมีเงินเยอะๆอยากมีแฟนสวยๆแต่มีคนเดียวนะ เพราะว่าภรรยามาด้วย ถูกไหม อยากมีแฟนอยากมีชีวิตที่ดีๆนะครับ เรียนจบมาพ่อแม่ส่งไปให้เรียนเรียนจบมากลับมา ไม่ ไปสมัครงานที่ไหนเลย เพราะว่าความทะเยอทะยานของเรามันเกินกว่าราย เงินเดือนที่เขาจะจ่ายเราแล้วถูกไหมครับ จบมาปั๊บอยากมีรถขับราคาหลายแสน นะ อยากมีเงินใช้อยากมีบ้านอยู่ดีๆอยากมีชีวิตดีๆคิดไปคิดมาทำงานประจำไม่ได้แน่นอนนะครับเราก็ต้องทำธุรกิจถูกไหมครับ ขอเงินพ่อแม่มาหลายล้านบาทอยู่นะไม่อยากจะบอกมากนะครับจำนวนหลายล้านเลยสมัยเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
กี่ล้านกี่ล้าน โอ้
ลงทุนทำธุรกิจ ผมน่ะเด็กช่างกลเด็กเทคนิคนะมีใครช่างกลในนี้บ้าง
เขา
มองสุบุคลิกผมก็คงจะรู้แล้วนะว่าคงจบมาด้านนี้แน่นะ ลงทุนทำธุรกิจ ร้านประดับยนต์ตกแต่งรถยนต์ติดเครื่องเสียงรถยนต์ติดฟิล์มรถยนต์นะครับตกแต่งให้มันสวยงามแบบนี้อยู่ที่จันทบุรี นะครับทำแรกๆรายได้ดีมากกำไรเดือนหนึ่งหลายแสน ผ่านมา 3-4 ปีมีเงินเก็บหลายล้านบาท แต่พอเศรษฐกิจไม่ดี ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด ลูกค้าก็น้อยลง ร้านค้าก็มากขึ้น ถูกไหมครับลูกน้องเราก็ไปเปิดร้านแข่งกับเรา แบ่งลูกค้าเราไปอีก ทำมา6 ปีรู้สึกว่า รายได้มันน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเราก็คิดว่ามันอยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้ถูกไหมครับเราก็คงจะต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า ก็ยังสู้ต่อเหมือนเดิม ไปทำรถมือสองทำเต้นรถมือสองคิดว่ามันง่ายดี แค่ซื้อรถมานะครับล้างล้างขัดขัดเราก็จอดขายก็ได้แล้วถูกไหม แต่เวลาทำจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เวลาเรามีสีขาวจะเอาสีแดงเวลาสีแดงจะเอาสีเขียวเวลามีเกียร์ธรรมดาจะเอาเกียร์ออโต้มันก็ขายไม่ได้ถูกไหมครับ ทำไปทำมาปั๊บเงินหมด ไปกู้แบงค์ยังสู้ต่อ แบงค์ก็ให้กู้เพราะว่าเราเครดิตดีเพราะทำธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมครับ ให้กู้มาอีกหลายล้านเลย นะครับเราก็สู้ต่อ ทำไปอีกแล้ว 4-5 ปีหมดไอ้ที่กู้มาหมดไปขอแบงค์แบงค์ไม่ให้กู้แล้วทีนี้ทำไง กลายเป็นคนต้องเลิกไปโดยปริยายพร้อมกับเรามีหนี้ติดตัวอีกหลายล้านบาท ตอนนั้นนี่นั่งคิดนะ ว่าเราไม่น่าไปผิดพลาดแบบนี้เลยถูกไหมครับ
ใช่
เราน่าจะกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมที่ชีวิตไม่ติดลบ ถูกไหมแต่ยังโชคดีที่ไม่ต้องไปหนีเหมือนพี่อิดไปอยู่ต่างประเทศเนาะ
อืม <laughs>
นะครับ เพราะว่าเวลาเราเป็นหนี้จริงๆแล้วอยากบอกทุกคนว่าเราเองไม่ต้องเครียดมากหรอก จริงไหมครับ คนที่จะเครียดคือใคร
เจ้านี่
เออใช่เจ้าหนี้ต้องเครียดกว่าเราอยู่แล้ว
<laughs>
ถูกไหมผมเนี่ยขับรถวนไปวนมา ไม่รู้จะทำอะไรดี อยู่ที่จันทบุรีมันมั่วไปหมดมันงงไปหมดเลย เวลาเจอเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนเข้ามาทักปั๊บเรารู้สึก ไม่ดีเลย สมัยมีตังค์เยอะๆเนี่ยเพื่อนเรียกว่าเสีย แต่พอเราไม่มีตังค์ปั๊บเพื่อนเรียกเสียปั๊บมันเป็นไงครับ โอ้มันจี๊ดในใจเลยนะ เพราะว่าทุกวันนี้มันเราแย่ ถูกไหมครับคิดเลยว่าไม่อยู่แล้วเมืองจันทบุรีอยู่มันรู้สึกว่าอึดอัด ก็เลยกล่าวว่าจะเข้ากรุงเทพแล้วหาโอกาสในชีวิตดีกว่ามาหาอะไรทำในกรุงเทพดีกว่า นะครับ แล้วผมก็เข้ามาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กรุงเทพไม่อยากอยู่จันทบุรี พอรู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับ ก็เข้ามาอยู่กรุงเทพคิดไปคิดมาจะทำอะไรดีนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะทำธุรกิจเครือข่ายเพราะว่ามีคนคนหนึ่งนะครับเขาแนะนำให้ผมรู้จักธุรกิจขายตรง วันนี้ เขาก็แอบมาในห้องนี้ด้วย เป็นคนแรกที่ทำให้ผมเข้าสู่วงการธุรกิจขายตรงตบมือให้พี่ชายผมหน่อย ไม่รู้ว่าแอบอยู่ตรงไหนแต่อยู่ในห้องนี้แน่นอน พอเห็นไลน์แล้วแอบมาดูแน่นอนนะครับพอมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมวนเวียนอยู่ในธุรกิจเครือข่ายในกรุงเทพเนี่ยนะครับเรียกว่าหลายบริษัท แล้วก็ทำอยู่หลายปีนะ แต่มันไม่ไปไหนสักที มันเหมือนจะได้จะได้มันเหมือนจะสำเร็จจะสำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จ นะครับใจคิดเหมือนกัน ว่าอยากจะเลิกแล้วไม่อยากทำแล้ว อยากจะกลับไปหาอะไรทำอย่างอื่นดีกว่า แต่เขาบอกว่าถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนเราก็ไม่เจอโอกาส ถ้าเราจมปลักกับบริษัทเดิมๆแบบนี้ชีวิตเราจะไปถึงไหนถูกไหม
ใช่
เราก็ตัดสินใจไม่มีใครมาสปอนเซอร์หาเองก็ได้วะ ดีไหม
ดี
ฉะนั้นผมก็เลยเสาะหาเลยว่ามีบริษัทไหนที่มันใช่บ้าง ที่ทำแล้วมันจะเติบโตที่มันจะตอบโจทย์บ้าง โชคดีนะที่ปี56เนี่ย ผมมาเจอบริษัท Successmore เจอพร้อมกับเพื่อนๆที่อยู่ในรูปนี่แหละนะนี่มีพี่เจี๊ยบด้วยมีพี่เบิร์ดมีพี่นิกด้วยนะครับแล้วก็มีคุณเหมียวด้วยนะอยู่ในห้องนี้มีอาจารย์วรานิชด้วยนะครับเห็นไหมสมัยก่อนหน้าตาดีไหม มีพี่ป๋าด้วยนี่นะฮะมีพี่สว่างด้วยหล่อๆทุกคนเลยปัจจุบันนี้ยังหล่ออยู่นะ
ใช่
ครับเราเข้ามาสู่นี้เราก็เนี่ยทำงานกันในออฟฟิศเก่าๆที่เราเคยอยู่
ออฟฟิศ
นะออฟฟิศเก่าของเราที่อยู่ตอนนั้นเก้าอี้ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยไหมครับ แล้วก็เริ่มสปอนเซอร์คนเริ่มชวนคนมาร่วมธุรกิจ สังเกตไหมว่าห้องเล็กๆมากเลยถูกไหม
ใช่
มันเป็นห้องที่ดีมากนะเพราะว่าชวนใครมาเนี่ยไม่มีใครหนีกลับก่อนแน่นอน เพราะว่ามันออกไม่ได้ถูกไหม ออกต้องออกพร้อมกันหมด ฉะนั้นถ้าผมไม่เลิกพูดก็อย่าหวังเลยที่จะลุกหนีเรา ดีไหมครับ
เอง
แล้วผมก็เนี่ยจัดประชุมเราเล็กๆแบบนี้มีคน10-20 คนเราก็ทำนะครับ ผมเนี่ยเมื่อก่อนไม่ถนัดเลยเกี่ยวกับจับไมค์พูดบนเวทีแบบนี้ แต่ว่าธุรกิจนี้ถ้าอยากสำเร็จเป็นไงครับ ก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับเป็นมืออาชีพในเรื่องของธุรกิจขายตรงเครือข่ายเนี่ยเราก็เอาหูฟังมาใส่เป็นวิทยากรแบ่งปันผู้คนเปิดโอกาสให้ผู้คนแต่โชคดีที่ Successmore เนี่ยเรียกว่าระบบอบรมดีนะครับระบบปรับแนวคิดฟังก์ชันดีเพราะเรามีเนี่ยครับตบมือให้ท่านหน่อย CEO นพกิจนิธิวิจิตรครับ เรียกว่า Start Your Business with Why เนี่ยคือสุดยอดของที่นี่แล้วผมเนี่ยนะครับเรียกว่าศรัทธาเลยศรัทธาในตัวท่านเนี่ยมากนะครับจนคิดในใจว่า ชาตินี้นี่ผมไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับถ้ามี CEO นพกิจอยู่ไหมครับ เบาใจแล้วเราไปได้เราข้ามปัญหานี้ได้แน่นอนผมก็พาคุณเหมียวนะครับคุณเหมียวที่เป็นรหัสกูมาโชว์ตัวหน่อยครับ นี่ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ กรี๊ดกันใหญ่เลย นะครับนี่เข้าทุกสัมมนาของบริษัท ฟังก์ชันของบริษัททั้งหมดเลยครับ นะครับแล้วก็สำเร็จในธุรกิจนี้เป็นตำแหน่ง Black Diamond นะครับแล้วก็รับรายได้เกิน100 ล้านบาทจากธุรกิจนี้แล้วครับ ปี 2018 เนี่ยผมได้รางวัล TDSA Award เป็นนักธุรกิจดีเด่นขายตรงนะครับ แล้วก็ ไม่กี่ปีผ่านมา เราก็เจอปัญหาทันทีคืออะไรครับโควิดทุกคนรู้จักไหม เจอกันหมดคิดว่ามันเป็นแป๊บเดียวแต่เป็นไงครับ
โอ้
โอ้โควิดนี่ไม่ใช่
นานมาก ยาวเลย
เดือน2เดือน3เดือนผ่านไปก็ไม่จบสักทีปีหนึ่งก็ไม่จบนะครับเราก็ต้องมานั่งคิดตอนนั้นคิดมากเลย ปกติเราเคยจัดประชุมได้นะเคยไปเทรนนิ่งได้เคยออกไปทำงานได้แล้วพอเจอโควิดปั๊บเป็นไง ออกไปทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นนั่งคิดเลย จะทำอะไรดีนะครับก็โชคดีที่ เราได้ฟังในเพจของ CEO นพกิจเคยเข้าไปฟังไหมครับ ก็จะมีข้อมูลดีๆเนี่ยเขาบอกว่ามืออาชีพเขาทำงานแบบไหนกันเราก็พูดกับทุกคนว่าเราเป็นมืออาชีพเราเป็นมืออาชีพ
เฮ้ย
และที่จริงมืออาชีพมันต้องแก้ไขปัญหายังไง นะครับอยากทุกท่านฟัง CEO พูดประมาณสัก55วินาทีนะครับเชิญครับ
55 วิ
ขอเสียงด้วยครับ
พูดถึง
โทษทีนะครับ เสียงไม่มาครับ
อาจารย์นบต้องพูดเอง
พูดถึงการทำงานกับความเป็นมืออาชีพเนี่ยหลายคนถามว่าเอ๊ะทำงานยังไงถึงจะเป็นมืออาชีพได้ระหว่างคนทำงานกับมืออาชีพมันมีความต่างตรงไหนแน่นอนว่าชื่องานกับชื่อมืออาชีพเนี่ยมันก็มีความต่างที่คำละคำว่าทำงานกับอีกคนหนึ่งมองว่าทำเป็นอาชีพนะดังนั้นข้อแรกที่ต่างกันก็คือมืออาชีพจะมองงานเป็นอาชีพข้อที่2เนี่ยมืออาชีพจะเน้นที่ประสิทธิผลมากกว่าประสิทธิภาพข้อต่อไปเป็นเรื่องมืออาชีพจะต้องมีทั้งความสุขและความสนุกพร้อมกับสร้างผลลัพธ์ข้อต่อไปเป็นเรื่องคือมืออาชีพเนี่ยยังคงพัฒนาตนให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องข้อสุดท้ายมืออาชีพจะเป็นคนที่ฟื้นฟูพลังได้เร็วหมายถึงว่าเวลาเราไปทำงานหรือเราไปแข่งขันอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีอุปสรรคปัญหาที่ทำให้เราต้องไปแก้แล้วการแก้มันต้องใช้พลังเยอะแต่มืออาชีพจะต้องฟื้นฟูทำให้ตัวเองสดชื่นได้อีกเสมอ
พอผมฟังช่วงนี้บอกไม่ได้แล้วเราต้องฟื้นตัวเองให้สดชื่นสม่ำเสมอนะครับ CEO ก็มีการประชุมกันคุยกันนะครับเพื่อที่จะไปต่อก็ร่วมคิดร่วมทำวางกลยุทธ์และผมก็รับกลยุทธ์นี้มาทำเป็นกิจกรรมอย่างที่ CEO พูดนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างผมก็เริ่มประชุมซูมเลยซื้ออุปกรณ์มานะครับแล้วก็เริ่มประชุมซูมกับทีมงานนะครับแล้วก็เปิดเพจทำออนไลน์เพราะเราไปพบปะผู้คนไม่ได้เปิดเพจชื่อว่าเกษตรยิ้มได้ กะว่าจะโฟกัสสินค้าด้านเกษตรละเพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์ดีถูกไหมครับเราก็เปิด คำว่าเกษตรยิ้มได้หมายถึงเกษตรกรยิ้มได้คนขายยิ้มได้ผู้บริโภคยิ้มได้เปิดเพจออกไปยิง ad ออกไปปรากฏว่ามีคนสนใจมากติดต่อเข้ามา แล้วก็มีเบอร์โทรให้เราก็ไปติดตาม ออกไปติดตามลูกค้าที่โทรมาผมก็ได้เบอร์มาก็แจกจ่ายไปกับสมาชิกของเราทีมงานของเราที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ให้ใส่เสื้อด้วยสกรีนข้างหลังว่าเกษตรยิ้มได้แบบนี้ปรากฏว่าทุกคนสนใจมากผมก็เปิดสอนเลยว่าต้องทำยังไงนะครับในการติดตามลูกค้าในการแนะนำลูกค้า แล้วก็จัดทอล์กด้วยนะ ทุกวันพุธก็มีการจัดแบบนี้ก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาฟังเยอะนะครับก็ออกไปโอกาสไปที่สาขาต่างๆเพื่อตามคนเหล่านั้นให้มารวมกลุ่มกันที่สาขาแล้วก็วางแผนเรื่องธุรกิจว่าจะทำไงถึงจะเติบโตได้ ผมก็ตั้งเป้าว่า ในทุกตำบลเนี่ยก็จะต้องมีตัวแทนของเรา ทั่วประเทศไทยนะครับก็ออกทำแบบนี้นะครับแล้วก็โฟกัส อย่างที่ CEO ให้กลยุทธ์มา เข้าไปกลุ่มชุมชนไม่ได้เข้าไปขายของอย่างเดียวแต่เราเข้าไปเพื่อให้ความรู้ให้ข้อมูลให้ทำพื้นที่เกษตรให้มันประสบความสำเร็จ เพราะว่าช่วงโควิดนี่หลายๆคนกลับไปอยู่ต่างจังหวัดไปครับก็ไปทำภาคเกษตรนะแต่ผมไม่ได้เจาะรายเล็กๆนะเจาะระดับรายใหญ่ๆหมดเลยระดับผู้ใหญ่บ้านระดับกลุ่มเกษตรอย่างที่เห็นในภาพนี้เขาอยู่ที่ปราจีนบุรี นะครับก็เป็นกลุ่มใหญ่มากเลยเราก็เข้าไปทำปรากฏว่าเขาได้รับความสนับสนุนให้เรามากเลยนะครับ เรียกว่าตำบลแสนสุขที่ปราจีนบุรีเนี่ยเราได้รับทั้งตำบลเลย ตำบลเลยเป็นตำบลที่มีทุเรียน คุณภาพดีและสูงที่สุดในประเทศไทยอย่างเงี้ยเราก็เจาะตลาดแบบนี้ได้แล้วก็ไปพูดให้กับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านกำนันทั่วประเทศไทยอย่างกลุ่มนี้ มีคนฟังอยู่ประมาณ15คนแต่รู้ไหมว่าขายได้เท่าไหร่ ขายได้20ลังอันนี้ทีมระยองทำอยู่นะครับแต่วันนี้ก็มากันด้วยขายได้20ลังเลยนะครับแล้วก็ยังไปต่อเห็นไหมครับบางทีขับรถไปอยากให้ดูภาพนี้หน่อยบางทีขับรถไป มีคนติดต่อมาทางเพจบอกสนใจอยากได้สินค้าผมก็แวะเบิกสินค้าสาขาแล้วก็ไปดูเลยว่าเขาอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะครับลงทำเองเลยวัดดินให้เขาเอาสินค้าไปนำเสนอเขาแบบนี้นี่รายนี้บอกว่าสบายมากทางสบายมากเข้ามาได้เลยเราขับรถไปกว่าจะเข้าถึงได้แต่มันก็สนุกในการทำงานนะครับสนุกในการทำงานมากอันนี้กลุ่มทางสุราษฎร์ธานีนี่ไปพบกำนันนะวันนี้ก็มีมาด้วยนะครับท่านกำนันไข่
อืม
ตอนนี้ ไปพบปะเขาแล้วเรียกว่าประชุมที 200-300 คนเลยนะครับแม้กระทั่งฝนตกนี่นะก็ยังมาแบบนี้เต็มทั้งหมู่บ้านเลย เราประสบความสำเร็จมากในการที่ออกไปตลาดเชิงรุกแบบนี้แล้วก็ไปให้ข้อมูลกับชุมชนต่างๆนะครับผมก็ลงพื้นที่กับทีมงานนะครับทุกภาคของประเทศไทยตอนนี้นะครับ ที่สำคัญเราทำงานแบบมีความสุขสนุกสนานเหมือนที่กลยุทธ์ที่ CEO บอกว่าทำแล้วต้องมีความสุขด้วยนะครับท่านดูภาพแล้วกันว่ามันสนุกสนานแค่ไหนนี่ทีมงานผมนะครับระดับผอ.ทั้งนั้นนะครับเป็นผอ.เขตคุมแบบหลายจังหวัด ตอนนี้กลายเป็นเรียกผมเป็นหัวหน้าแล้วตอนนี้เป็นหัวหน้าเขาแล้วนะครับและดูการทำงานดูการทำงานเห็นไหม ผสมทานฟอร์มฟอยล์แล้วก็ลาดกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีความสุขกันมากดูนะครับไปเจอทุเรียนแบบไม่มีใบแบบนี้สนุกกันมากเลย นะครับไม่มีเสียงนะถ้ามีเสียงจะมันมากเลย ผมบอกว่าทุเรียนตายแล้วแต่เขาบอกว่าไม่ตายไม่ตายชี้จะตายยังไงมีอยู่3ใบ มีใบนิดๆหน่อยๆนี่ เห็นไหมสนุกไหม ทำงานแล้วสนุกไหมครับ สนุกกับงานที่ผมไปกระบี่มาเนี่ยนะไปเกาะลันตามานะครับแล้วก็นี่ขับรถจากเกาะลันตาดูสินะครับทุ่มหนึ่งยังอยู่เกาะลันตาอยู่เลยนะครับตี 5ถึงบ้านแล้วนะครับ นั่นสนุกมากผลลัพธ์เป็นไงครับจากการทำแบบนี้ไม่ใช่ซื้อขวด2ขวดแต่ซื้อทีปะเป็นลังบางทีซื้อเป็นแสนนะครับ การทำแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะมีเวลาแบบใช้ชีวิตแล้วทีนี้ผมก็มีเวลาใช้ชีวิตกับครอบครัวนะครับแบ่งเวลาให้กับลูกๆเวลากับตัวเองนะครับแล้วการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองกล้าลุยนะครับกล้าออกไปลงมือทำเนี่ยนะครับก็ทำให้นะครับเราได้รางวัลชีวิตเยอะแยะมากมายผมทำที่นี่มา9ปี ซื้อเบนซ์มา2คันแล้วครับ
อืม
นะครับ สวยไหม
สวย
ซื้อพอร์ชมาด้วย นะครับและอีกซื้อเอาผาดด้วยเอาผาดมา1คันซื้อ BM อีก1คัน นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเรียกว่ารางวัลที่ใหญ่ของเรานะครับเราก็ซื้อบ้านได้อีก1หลังสวยไหม
สวย
นะครับอยากจะบอกว่าที่เรามาให้ดูทุกคนเนี่ยนะครับเป็นผลลัพธ์แบบนี้นะครับรวมๆกันเนี่ยเรียกว่าหลายสิบล้าน แต่ที่น่าสนใจก็คือ ทั้งหมดที่รวมกันเนี่ย มันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของ คอมมิชชั่นที่ Successmore จ่ายผมเลยครับ
วู้
เยอะไหมฮะ
เยอะ
ฉะนั้นวันนี้นะครับ ทุกท่านเข้ามาอยู่ที่นี่ถือว่าเดินทางมาถูกทางแล้วนะครับแต่อยากจะวันนี้เวลาน้อยถ้าอยากจะชมนะครับเรื่องราวของพวกเราเหล่า Diamond ที่ประสบความสำเร็จใน Successmore ยังไงเนี่ยติดตามพวกเราได้ใน SLA on Tour เราจะ on tour ไปถึงหน้าบ้านเลยดีไหม
เย
จังหวัดข้องท่านเลยล่าสุดเดี๋ยววันที่27ไปเจอกันที่นครศรีธรรมราชนะครับและวันที่28ไปเจอกันที่ ไปที่อะไรครับ พิษณุโลก ก่อนลงเวทีวันนี้อยากฝากนิดนึง เขาบอกว่าในวิกฤตแบบนี้ในการทำงานเจออุปสรรคปัญหามากมายคนที่จะรอดได้เนี่ยไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับแต่คนที่จะรอดได้ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดแต่เป็นคนที่ปรับตัว
ได้ดี
ต่อการเปลี่ยนแปลงของข้างนอกได้เร็วที่สุดคนนั้นแหละจะเป็นผู้ชนะนะครับก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยได้มาก่อนสวัสดีครับ